อิทธิพลโรเซ่ BLACKPINK ทำยอดขายแบรนด์ดังพุ่งสองเท่าในเวลาไม่ถึงปี เป็นอีกหนึ่งการก้าวกระโดดที่ตอกย้ำบทบาทและอิทธิพลของสี่สาววง BLACKPINK ในอุตสาหกรรม luxury หลังโรเซ่ BLACKPINK ได้รับเลือกให้เป็น brand ambassador คนใหม่ล่าสุดของแบรนด์เครื่องประดับระดับ iconic อย่าง Tiffany and Company ผ่านแคมเปญคอลเลกชันสุดคลาสสิก Tiffany City Hardware สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดมีรายงานว่าโรเซ่ BLACKPINK ทำยอดขาย Tiffany and Company พุ่งสองเท่า ในปีที่ผ่านมาในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีหลังจากขึ้นแท่น brand ambassador โรเซ่ BLACKPINK ได้สร้างสถิติการขายอย่างน่าประทับใจ เรียกได้ว่าอิทธิพลของโรเซ่ก็โดดเด่นไม่น้อยหน้าใคร เพราะทุกครั้งที่ปรากฏตัวก็สร้างความฮือฮา แถมยังได้รับความสนใจจากทั่วโลก ฉันหลงใหลในเครื่องประดับของ Tiffany and Company มาโดยตลอด การได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความงดงามอันล้ำลึกของแบรนด์อันทรงคุณค่านี้ เป็นสิ่งที่ฉันใฝ่ฝันมาเป็นเวลานาน จึงเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากสำหรับฉัน โรเซ่กล่าวใน press release ฉันรู้สึกเป็นเกียรติ และตื่นเต้นมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญฮาร์ดแวร์ และฉันแทบอดใจไม่ไหวแล้วที่จะแบ่งปันความรู้สึกพิเศษนี้กับแฟนๆทุกคน